สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับช่อง adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนสตอรี่ครับ มาดู กันต่อเลยนะครับกับการ ขนเหล็กลงนะฮะจากรถนะฮะ นี่นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมฝั่งนี้นะ FC เดี๋ยวผมเปลี่ยนเดินด้านหน้านะ
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ยกเหล็กขนของนะทุกคนนะ วันนี้คลิปอาจจะไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นนะฮะ เป็นคลิปทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ยกเหล็กย้ายของปลูกดาวเรือง นะสลับไปสลับมานะวนๆไปFC ก็ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้อ นะดูคลิปสัก 3-4 นาทีก็ยังดีนะฮะอาจจะไม่ต้องดูจบ
เนื้อไปนะคะเพราะว่านะคะเราก็จะเริ่มก็จะจับ
8 นาที 10 นาทีก็ได้นะสำคัญที่ต้องช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ทำได้เล็กๆน้อยๆก็ช่วยกันเนาะ
คันที่ 3 แล้ว
คนเยอะมาก FC
มาไอติมก็ฝากขา
ถอดกระเป๋าไว้ก่อนครับหนัก
กล้องให้แม่ค้าเนี่ย
ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เหล็กเยอะมาก วันแล้วก็ไปนะ FC ไปขนเหล็กกัน ตอนนี้พอฟื้นก็ขึ้นแล้วนะฮะ
โอ้ยท่านจะแก้มันเชือก
ช่วย
ไหน
ทำเลยไม่ได้
ค่อยๆบอก
ไม่
ค่อยๆ แล้วก็นั่งก่อนเชือกน่ะยาวๆได้อยู่แล้ว
แม่พุทธิหนึ่งสอง
แล้วเราก็
ตัวไหนเอาออกได้
ตัวไหนเอาได้ก็เอาเนาะ
ใช่เอาออกได้เอาออกได้ ตัวยาว เดี๋ยวมันก็แปลน
ก็
ตัวไหนเอาออกได้ก็ มีแต่ เล็กๆทั้งนั้น
มีแต่กินย่อยนะ
ของแท้แน่นอน
ดัง
วางลงพื้นมา
เดี๋ยว ยังงัด
ได้ไหม
ยังงัดอยู่
ยังงัดอยู่อ่ะ
สวัสดีคร
เดี๋ยวั
บ
ว่าเด้อ
สวัสดีครับ เดี๋ยวแล้วบ่
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วรอลุงพันธุ์อยู่
ยังพอแล้วไง
รอลุงพันธุ์
ที่เท่า
อันที่สาม
ยังอีกรอบเดียว
โอ้ยก
รอลุงเอาไว้ให้ลุงพันธุ์ขน
ร อบนี้อาจจะได้หามใจมาคือเมื่อเช้านะหามหลายๆคน
ยังมีของหวานอยู่ตรงนั้นอีกเด้อ ตรงนั้นชิ้นใหญ่อยู่
ของหวานยังมี
อยู่ตรงหน้าห้องน้ำของ
เอาเรื่องเอาไว้สุด
ของหวานหวาน เพราะ เฮ้ยยกอ่ะ
ระวัง
เอา
ระวัง
ของหวานของแซ่บ
ระวังข้างรถ
อย่างโอ้ติด
เอาเถอะ
ได้อยู่
กูของเราเป็นซอย เอาเมื่อล่ะ
เดี๋ยว
เชือกก่อน อันนี้มุนได้
ซักเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ อันนี้ได้อยู่ เราต้องสอนไปก่อน
ยาวได้แต่คน
อันนี้ยกเกิน
อันนี้มา เดี๋ยวขาข่อย
ไปเที่ยวไปนั่น
แต่เอาขาข่อย
ไม่ได้ใส่หมอนนะนี่
เชือกที่มาจากไหน
ไม่ได้เอาจะเอาหมอนมาใส่นะ
เชือกอยู่ในรถผมก็
ลงข้างล่าง
เชือกมา
เรามาก่อนเราก็ได้ลอง
วางไว้ข้างล่าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
หวาดเสียวแต่อันนี้ก็เหลือ
อันนี้เป็นของเสือจริง เสือจองแล้วอันนี้เห็นอยู่
เลิก
อ่ะ
ก็รอเคแล
เหลือชิ้นใหญ่
โอ้โหหนักมาก โอ้ ขนาดท่อนเล็กๆยังหนักเลยครับ
พยายามอย่ามันตกนะไอ้สอบ
อยู่ใน อันนี้
ตอนนี้อย่าลืม ต้องเอาหมอนมาเพราะว่าเราก็ลงหมอนต้องเอาหมอนลง ไม่ได้อยู่เลย
ว่าอันนี้มันต้องได้ใช้พลังหลายกว่า โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวอย่าดึงนะอย่าดึงเดี๋ยวพ่อพื้นจะตก <laughs> มันดันเรา โอ้ย เอาทัน
สี่คนสี่คน
เอาไปทางไหน ค่อยบอก รถพ่อพื้นด้วยเดี๋ยวเราจะได้คันใหม่
มันสิขูดได้สิ
เออ
มันสิขูดรถเด้อ
อันนี้ไหมเอาขึ้นตรงนี้ไหม
เออเอามันกั้นอันนี้ได้มาเขาจังมาเรียง
อันหนึ่งสอง
รอบเลย
ระวังมือ
นี่อะไรเตียว
ในที่สุดก็เสร็จแล้วสิ
ยกแล้ว ยกแล้ว
อย่าบอกใครเชี่ยวเนี่ย
ยังแต่หามใจอะหาม
เออ
หกคนก็ได้สองขา
เนาะ ครับผมนะฮะล่าสุด FC ทุกท่านครับผมนะเฮากับขนเหล็กได้รอบที่สี่ นะฮะ
รอบพิธีขึ้นมา
รอบสุดท้ายนี้ ปิดงานนะครับมื้อนี้ อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
เย็นไปแล้ว ได้